โอ้ยลูกค้าเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นร้านสลัดผักนะคะ หยิบเพลินมากค่ะ มะเขือเทศค่ะ กล้วย
หกหมด
หกหมดนะคะ
ไม่ได้ขายดีนะหกหมด
หกหมด <laughs> สับปะรดค่ะ
ของหมดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ดูนี่เลย
หก <laughs> โอ้มันต้ม
อันนี้เป็นผลไม้แล้ว
แม่ ชิม หืม สับปะรดหวานเจี๊ยบ อืม จุดเด่นของร้านนี้คือน้ำสลัดอร่อยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่นครสวรรค์ อยู่ตลาดนัดบขส ท่าตะโก <laughs> ไม่รู้พูดชื่อถูกไหมนะคุณผู้ชม ตลาดตรงนี้มีทุกวันพฤหัสนะคะ เป็นคลองถมใหญ่เลย มีเสื้อผงเสื้อผ้าของกินคือเยอะมาก เดี๋ยวนี้ตักจะพาไปชมร้านที่แบบคนลุมเยอะๆเลยนะคะ ตัก ไปเดินผ่านมาเมื่อกี้คือแบบ คือคนเยอะมาก เขาลุมสลัดผักค่ะคุณผู้ชม เขาน่าจะมีอะไรเด็ดๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ไปชมกันค่ะ โอ้ยลูกค้าเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นร้านสลัดผักนะคะ ตักดูแล้วว่าร้านนี้น่าจะเด็ดดวงแน่ๆเลย <laughs> ลูกค้าคือเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห ลูกค้า ลูกค้าเยอะมาก น่าจะเป็นตามสั่งนะคะ ตักว่า อ๋อ หยิบให้แบบ ทุกอย่าง น่าจะเป็นตามสั่งนะ ตักว่า ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ หยิบเพลินเลย นี่เป็นผักค่ะ ทูน่าคอนสลัด ที่นี่เขามีหลากหลายเมนูนะคะ ไม่มีบัตรคิวนะคะ หยิบอย่างเดียว กล้วยนะคะ องุ่น รวมนะคะ ตักว่าเด็ดๆน่าจะเป็นน้ำสลัดของที่ร้านแน่ๆเลยค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แม่สวัสดีค่ะ <laughs> คิวไหนไม่รู้นะคะ อืม กล้วยค่ะ สับปะรดค่ะ เป็นร้านสลัดผักที่แบบคนรุมนะคะ เอาจริงๆมาตลาดเนี้ยคือเพิ่งเห็นตลาดนี้เลยนะคุณผู้ชม เป็นถุงแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
สามสิบห้าบาทครับผม
สามสิบห้าบาท
สามห้าบาทครับผม
โอ้ใส่ทุกอย่างนะคะ
สองเหรอถุงเดียวสามห้าลูก
พ่อค้าหยิบเพลินมาก อันนี้อะไรอะคะที่ยี่สิบบาท
คอนสลัดครับ
ตัว คอนสลัด เขามีแบบเป็นโลก็มีนะคะ ทางด้านนู้น
ไม่มีของใครอ่ะ มาเลยครับผม
มาเลยค่ะ คิวต่อไปค่ะ เพลงอาจจะดังนิดนึงนะคะ อันนั้นตัวนั้นอะไรอะคะ มัน
มันครับผม
ครับ
มันนึ่ง
มันนึ่ง
ใช่มันต้มน้ำมันนึ่ง
มันนึ่งค่ะ <chuckles> แล้วก็มียำด้วยเหรอคะน่ะ
ยำก็มีครับ
โอ้ย มีหลากหลายเมนูเด้อ
สปาเกตตี้ก็มีนะ
สปาเกตตี้
ผลไม้สองเหรอ
น้ำสลัดมีแบบเดียวใช่ไหมคะ
มีหลายแบบครับ
มีหลายแบบ
หลายแบบแต่หมดไปแล้วเหลือสองแบบ
แต่หมดไปแล้วเหลือสองแบบ
เหลือสองแบบ
<laughs>
ผลไม้ครับ
ผลไม้ครับ
รวมนะคะ
ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ
ยังไงนะครับ
เอา
ทางด้านหลังหันไม่ทันนะคะ
กะหล่ำซอย
อ๋อ เขาสามารถเลือกได้นะคะว่าเอาอะไรบ้าง
ข้าวโพด
ไม่เอาผักก็ได้นะคะ
แล้วก็แครอทแล้วก็กะหล่ำซอย
อืม สับปะรดค่ะ
แล้วก็อะไรอีกครับแค่นี้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ไข่
ยังไงนะครับ
เอาจริงๆเขาหยิบให้แบบจุกเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ของเขา ได้แล้วค่ะเขาสั่ง
เออ
ผมจะดังก็คราวนี้แหละ
อุ้ยแค่นี้ก็ดังแล้วนะพี่
ใช่ไหม
<laughs> คนลุมขนาดนี้
เดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวไป
ขอบคุณค่ะ <laughs> คนลุมขนาดนี้นะคะ
TikTok ไหมพี่
มีค่ะ มีชื่อเดียวกันเลย หยิบเพลินมากค่ะ มะเขือเทศค่ะ
หกหมดแล้ว
กล้วย
หกหมด
หกหมดนะคะ
ไม่ได้ขายดีนะหกหมด
หกหมด สับปะรดค่ะ
ของหมดนี่ไม่ใช่อะไรนะดูนี่เลย
หก
ผลไม้จ้า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่เลือกเลยจ้า เลือกเลยจ้า
เสื้อฟ้าเนี่ยเอาอะไรอ่ะ เลยนะ
กล้วย องุ่น เอานี่ใช่ไหมครับ
โอ้ขายดีมากจริงๆค่ะ
องุ่น
อ๋อ เลือกได้นะคะ
บาทจ้าคอนสลัดหยิบได้เลยนะคะ
อันนี้เหลือแค่นี้แล้วเหรอคะ
แอปเปิลไม่มีเหรอ ไม่เหลือเยอะอยู่นะครับ
อ๋อ แต่ว่ายังหั่น
ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อย
หั่นออกมาเรื่อยๆค่ะ
ๆยังแอปเปิลไม่มีเหรอแอปเปิลไม่มีแอปเปิลหมดแล้ว
แอปเปิลหมดค่ะ
ผลไม้ไม่เอามันนะคะ
เลือกได้
ผลไม้ไม่เอามันจ้า ของที่สามสิบห้าจ้า
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะคะ
ขายกี่ปีแล้วอ่ะ
แม่กี่ปีแล้วแม่
ถามคนนู้น
สิบกว่าปีแล้วมั้งครับ
สิบกว่าปีแล้วเหรอคะอืม
ประมาณนั้นแหละครับผม ขายนานแล้วขายนานแล้ว
ขายนานแล้ว ขายโดนแล้ว
ขายโดดแล้ว
<laughs>
โดดแล้วโดดแล้ว
กรรมการแล้ว
แม่เลิกเลยจ้า เลิกเลยจ้า
อร่อยอร่อย
อะไรนะพ่อ ยี่สิบปีแล้วเหรอคะ โอ้
เลยนะคะเลือกได้เลยนะคะ
หมดแล้วค่ะพ่อค้ากำลังแบบกำลังแบบเราแบบเอออยากจะสั่ง น่าจะมามาเรื่อยๆค่ะ
บอกได้เลยค่ะสามสิบห้าสิบหยิบได้เลยนะจ๊ะ
โอ
ผล้ไม้
มันต้ม
อันนี้เป็นผลไม้แล้ว
แม่แม่มากินบ่อยไหมคะ
ผลไม้จ้ะ
สับปะรดเยอะ
<laughs>
ๆอะไรบ้างครับผม
ขอผลไม้ สับปะรด
สับปะรดหมดแล้วครับ
พ่อค้า พ่อค้า
แล้วก็องุ่นนะ
องุ่นแล้วกันนี้ นี่ นี่ไม่เอาพอ
ผัก อ่า
ขอผลไม้ถุง
ใส่ไหม แป๊บนึงแป๊บนึง
นะสามห้านะคะ ชี้เอาเลยค่ะ
งาดำ เดี๋ยวเลยหน่อยแม่ ผลไม้น้องเสื้อน้ำเงินหนึ่ง
นี่ไงผลไม้
ผลไม้งาดำไม่เอาถั่ว
อันนี้จะเป็นยำนะคุณผู้ชม อันนี้เท่าไหร่อะคะพ่อคะ
ยำสี่สิบบาทนะครับผม
สี่สิบบาทค่ะ
ของละสี่สิบนะครับ
เป็นอ่ารวมนะคะ เป็นมาม่าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้นะคะ สี่สิบหมดเลยเหรอจ๊ะ
ยำสปาเกตตี้ก็สี่สิบบาทนะครับผม
จ้า แล้วก็ตัวนี้ยี่สิบค่ะคุณผู้ชม นี่ โอ้ เขามีหลากหลายเมนูนะคะ อะไรมาแล้ว สับปะรดค่ะ ผลไม้รวม แม่มากินบ่อยไหมคะร้านนี้ ทุกวัน ทุกทุกทุกวันพฤหัสเลย โอ้
ยำมาม่ายำเส้นแก้วยำขนมจีน
น่ากิน น่ากินคุณผู้ชม พ่อค้าตักให้แบบ เออ ตักอย่างเยอะเลยนะเนี่ย ที่อื่นไปขายมีที่ไหนบ้างคะ อย่าบอกนะว่าขายวันเดียวนี่ไม่น่าจะเชื่อ
หลายที่ หลายที่หลายที่หลายที่
หลายที่ อ่า
ร้านครับผม
มีสองร้านเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
นัดนี้มันนัดใหญ่
นัดใหญ่ นัดเต็ง นัดเต็ง
สามห้าค่ะ
ที่นี่จะมีวันพฤหัสวันเดียวนะคะ
นะคะ
แล้วก็ของของเราเอาทุกอย่างนะคะถุงหนึ่ง
นี่ ถือกล้องอยู่นี่ไง นี่ครับทุกอย่าง
อะไรผลไม้เหรอคะ เอาผลไม้ถุง
ตริงมาค่ะคุณผู้ชม ร้านสลัดผักคนลุม ลุมจริงๆ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่ ตักแบ่งใส่นี่นะคะ ชิมให้ชิมให้ดู เดี๋ยวตักใส่น้ำสลัดก่อน แป๊บแป๊บแป๊บแบบนี้เลยนะคะ น้ำสลัด น้ำสลัดของคนดีอะเนี่ย แบบนี้เลย แบ่งไว้นิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางเนาะ เราจะกิน เราไปกินบนรถค่ะ สามสิบห้าบาท แล้วคนลุม คือแบบลุม เป็นร้านสลัดผักที่แบบคนลุมไม่เคยเห็นค่ะคุณผู้ชม นะคะ แต่ว่าน้ำสลัดเนี่ย จุดเด่นเลยนะ น้ำสลัดต้องดี นะคะ อยู่ที่น้ำสลัดเลยอันดับแรก แล้วก็วัตถุดิบคือต้องสด ต้องใหม่ มาชิมกันค่ะ ก็ตักเอามาหมดทุกอย่าง ทั้งผักทั้งผลไม้ มาเริ่มแรก ชิม หืม สับปะรดหวานเจี๊ยบ น้ำสลัดไม่ได้มีรสเปรี้ยวค่ะชอบ อร่อย อืม ผัก ผักสด อืม อืม เอาจริงๆตั๊กไม่ได้เป็นคนชอบกินมะเขือเทศนะ จริง แต่ว่าจะเอามาทุกอย่าง ก็คืออยากให้รู้เนาะว่ามีอะไรบ้าง แต่แต่เอาจริงๆถ้าตั๊กชอบจริงๆอ่ะตั๊กก็ชอบแบบว่าเอาแบบพวกผลไม้มา อืมถั่ว อืม จุดเด่นของร้านนี้คือน้ำสลัดอร่อยมาก แล้วก็วัตถุดิบสด สับปะรดยังหวานอ่ะ อืม คำนึงคำนึง แต่ลูกค้าสามารถสั่งได้นะว่าเอาอะไรไม่เอาอะไร อือ อร่อยเมนูเพื่อสุขภาพค่ะผู้ชมแล้วก็นี่เป็นหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่คนรุมคนลุมค่ะแต่ว่าขออภัยเนาะในความเสียงเพลงในวิดีโอคลิปค่ะก็ตลาดที่นี่นะคะอยู่ที่นครสวรรค์ท่าตะโกมีวันพฤหัสวันเดียวเป็นคลองถมนะคะทุกวันพฤหัส มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะตั้งแต่ ประมาณบ่ายสองโมงไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะหมดไว หมดไวมาก อ่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวตั๊กกลับสระบุรีแล้วไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะมีร้านเด็ดก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนะคะใครที่เคยทานร้านนี้ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ